จัดไปตามคำขอจ้า หมูกระทะฟินฟินอยู่บ้านคนเดียวแบบจุกๆหนึ่งกิโลกว่าๆจ้ะพี่น้อง ว่าแต่ เอฟ ซี ขอมาสาวปลากระจัดให้จ้า ว่าแต่ว่าเมนูต่อไปสิให้สาวปลากินหยังพี่น้องคิดซอยแน่จ้าคอมเมนต์มาบอกแน่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลากระจัดเป็นหมูกระทะแบบชั่งกิโลนะจ้าพี่น้องร้านแซ่บร้านดังในโกสุมพิสัยจ้า หมูกระทะร้านนี้เป็นร้านประจำของอีอาเด้อจ้าอากินประจำเลยจ้าเวลาอาไปกินอากะสิซื้อมาฝากจังสิล่ะจ้าคือจังมื้อนี้ก็อาซื้อมาฝากเด้อจ้าพี่น้องจ้าโลกกว่าๆนี่ล่ะจ้าสามร้อยกว่าบาทอีอาซื้อมาให้จ้าสาวปลาก็จัดมันผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้องไผบอกเอิ้นผู้ใดกินน้ำก็บ่มีไผกินน้ำเนาะจ้ะสงสัยเพิ่นย้านสาวปลาบ่อิ่มล่ะเห็นหน่อยโพดเนาะจ้ะก็เลยบ่มีไผกล้ากินน้ำมั้งพี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็จวดเลยตัวละพี่น้อง <laughs> จะรออะไรล่ะแนวคนหิวเนาะจ้ะต้มผักไว้เปื่อยสามสั้นแหมๆป๊าดสุดยอดสุดฟินจ้ามื้อนี้กินแบบเปลี่ยนแนวเนาะจ้ะไปกินตั้งแต่บุฟเฟ่ต์หลายก็ย้านพี่ย้านน้องเบื่อกันเนาะจ้ะเอ้าเสาร์อันนี้ยังได้กินตั้งแต่แนวเก่าแนวเดียวเนาะพี่น้องเนาะไปกินแต่บุฟเฟ่ต์แต่ว่า <laughs> เว้าแล้วก็อยากบุฟเฟ่ต์อีกอยู่เด้อพี่น้องอยากกินกุ้งแบบกุ้งจุกๆกุ้งเน้นๆโอ้ยคิดฮอดร้านประจำจ้ามื้อนี้แฟนก็โทรมาบอกว่าเต็งเขามีถ้าเขากลับบ้านล่ะพาเขาไปกินเนื้อย่างร้านนั้นแหน่เด้อเพิ่นนะ <laughs> ร้านอยู่ขอนแก่นน่ะแม่พี่น้อง <laughs> อ้ายแล้วก็ติดใจจ้ะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะถ้าพ้อร้านถูกใจไผสิไปเปลี่ยนใจเนาะพี่น้องเนาะคือจังร้านหมูกระทะร้านนี้อาก็ถูกใจอาก็บ่เปลี่ยนใจแต่ว่าหมูกระทะร้านนี้คือเด็ดจริงแซ่บจริงสาวปลาแบบเอาครอบคำประกันเลยจ้ะพี่น้องแซ่บอีหลีร้านนี้จ้ะหมูกระทะผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกสาวปลาแหน่ว่าผู้ใดเคยกินเนาะจ้ะทอนหมูกระทะอยู่อั่นโกสุมพิสัยน่ะแม่จ้ะพี่น้องอยู่ติดกับสะพานเนาะเขาเอิ้นสะพานแม่น้ำชีเด้เนาะจ้ะพี่น้องสาวปลาก็เคยไปซื้ออยู่หลายเทื่ออยู่ดอกจ้ะที่สาวปลาไปซื้อส่วนมากถ้ากินเป็นกิโลอากะสิชอบไปกินร้านนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าที่ทำงานอาสิอยู่ใกล้ๆหั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็ยอกยามเที่ยงก็ไปกินอยู่หั่นเลยนะไปกินอยู่ร้านแซ่บกว่าเด้ไอ้ปลานะเพิ่นบอกสาวปลาเนาะจ้ะสาวปลาก็เคยไปกินร้านเทื่อเดียวจ้ะตั้งแต่ข้าวบ่คันอันคลอดเปียโนพุ่นล่ะจ้ะตั้งแต่ข้าวทองน้องเปียโนก็คือไปกินร้านนั้นแซ่บกว่าอีหลีจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำจิ้มคือเติมไม่อั้นเนาะจ้ะพริกกระเทียมเน้นๆสั่งได้ไม่อั้นน่ะแม่จ้ะพี่น้องผักแบบนี้ก็กินแบบจุกๆไปเลยจ้าถ้ามาบ้านเฮาจังซี่น้ำจิ้มเฮาก็ต้องได้ซื้อเพิ่มนะแม่จ้ะพี่น้องหานังเทื่อถ้าสาวปลาไปซื้อเองสาวปลาก็สิซื้อน้ำจิ้มมาเทื่อละ สองสาม ขวดซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องยามนะหายามกินมาม่าจังซี่ก็เทใส่ก็แซ่บเฮ็ดสุกี้แห้งกินเฮ็ดสุกี้น้ำกินก็แซ่บพี่น้องใส่กินกับหยังก็แซ่บจ้ะคือน้ำจิ้มเขายืนหนึ่งจริงร้านนี้จ้าผู้ใดเคยกินผู้ใดว่าแซ่บคอมเมนต์มาบวกหนึ่งให้สาวปลาแน่จ้า อันนี้คือจังสิอวยร้านเพิ่นอีกละอันนี้บ่ได้อีหยังโปรโมทร้านซอยเพิ่นเด้อจะไปกินร้านใดก็อันใดมันแซ่บก็อยากบอกต่อคือว่าล่ะพี่น้องสาวปาก็เว้าอยู่ทุกคลิปนั่นล่ะจ้ะร้านใดแซ่บสาวปาก็บอกว่าแซ่บเนาะจ้ะแต่ว่าสาวปาไปกินร้านใด <laughs> รู้สึกว่าสิแซ่บเบิดทุกร้านสาวอันนี้ล่ะ กินแซ่บเป็นตาหน่ายก็แม่นสาวอันนี้ล่ะ เอฟ ซี มันก็ชอบมาคอมเมนต์ให้สาวปายามสาวปาไปกินบุฟเฟ่ต์แหมจ้ะบอกว่ากินคือตายอดตายอยากกิน <laughs> คือบ่เคยพบเคยพ้อเอ้ยก็แม่นความเราอีหลีเด้อจ้ะสาวปาก็กินคือผีบ่เคยพ้อข้าวสากแน่นอนล่ะพี่น้อง <laughs> เว้าไปเว้ามาก็เว้าพื้นเจ้าของ <laughs> แต่ว่าก็บ่เครียดให้ เอฟ ซี ดอกจ้ะก็ดีใจแทนเครียดพุ่นล่ะพี่น้องใครก็บ่คอมเมนต์เนาะจ้ะว่าแต่คอมเมนต์มามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวปาสาวปาก็ดีใจหลายหลายล่ะจ้ะพี่น้อง เอ้ามื้อนี้อาจสิมีเสียงรบกวนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่า สาวปาพากเสียงคลิปอยู่นี่เด็กน้อยตำบักฮุงเลาะอยู่นี่จ้ะพี่น้องแผนกอนอัวจ้ะถึงไม่เห็นหน้าแต่ว่าก็ส่งเสียงนะแม่พี่น้องอนอัวได้ทุกคลิปทุกคอมเมนต์นั่นเว้าแล้วก็เว้าอ้าว <laughs> ได้สากกับสอดมายัดใส่ปากแม่โอ้ยลูกข่อยดื้อบ่คือบ้านคือเมืองเขาดื้อบ่มีทีบสิอยู่นะพี่น้องคนหยังไปดื้อหายดื้อหึ่นนั่นนั่นนั่น <laughs> ขออนุญาตเคลียร์เด็กหน่อยจ้ะพี่น้องเมื่อกี้จังไดแม่บ่ยอมซิมตำบักฮุงให้แม่จ้ะพี่น้องกุมเอาซ้อนยัดปากแม่นะ <laughs> สรุปมื้อนี้ว่าสิมาพากเจ้าของกินก็บ่แม่นจ้ะมาพากลูกตำบักฮุงสู่พี่สู่น้องฟัง <laughs> ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้ะกินไปกินมาที่แรกก็ว่าเจ้าของสิกินบ่เบิดดอกจ้ะคิดในใจดอกว่าแต่ว่ากินไปกินมาก็เบิดอยู่เด้อล่ะพี่น้อง <laughs> เบิดแบบบ่เหลืออีหยังไว้ไผกินนำโลดล่ะจ้ะพี่น้องเหลือไว้ก็บ่มีไผกินดอกเนาะจ้ะใส่มันผู้เดียวจวดจวดนี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ต้องขอบพระคุณอีอาหลายๆเด้อจ้ะอานี่ก็คืออาของน้องเปียโนเนาะจ้ะก็คือน้องสาวของแฟนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องมีหยัง ได้หยังก็อยากเอามาฝากเอื้อยเด้อจ้ะว่าแต่ได้หยังก็ซื้อมาฝากเอื้อยบอกว่าไอ้ป้านำซื้ออันนั้นอันนี้มาให้ป้าถ่ายคลิปกินหยังก็อยากให้เฮากินนำจังซี่นะจ้ะพี่น้องซื้อมาฝากแต่ละมื้อละเว้นนี่เลิกงานมานี่ต้องได้ของมาฝากเอื้อยนั่นพี่น้องแต่ก่อนสาวปลาทองเนาะจ้ะช่วงสาวปลาทองนั้น
พี่น้อง
โอ้ยบ่อึดแต่แนวสิซื้อของมาฝากว่าแต่ค่ำมาหอบอีมาลุงตุงนั่งเต็มมือมาซื้อมาสาวปลาก็บ่ค่อยกินเนาะจ้ะตอนท้องก็ไปฟ้องอีย่าได้จ้ะว่าอั่นแม่ไอ้ป้านั่นบ่กินอีหยังซื้อหยังมาก็บ่กิน <laughs> ว่าจังซี่แม่จ้ะอีอา ว่าอ้ายบ่กินบำรุงหลานจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าช่วงท้องสาวปลาก็จุกแบบกินอิหยังก็บ่ค่อยได้หลายจั่งซี้นะจ้ะ กินหยังก็จุก กินหยังก็จุก นี่แหละจั่งว่าลูกออกมาโตน้อยนั่นล่ะพี่น้อง พอคลอดลูกเท่านั้นล่ะจ้ะ ป๊าด ซุมื้อนี้ปานขนลงสร้างก็คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง นำเอานำเอาใส่เอาใส่เอาว่าซั่น บีออกทั้งข้างย้อย ออกทั้งหน้าอยู่บ่มีหม่องสิเบิ่งล่ะซุมื้อนี้สาวปลาปานโอ่งมังกรแดงล่ะจ้ะพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้เตะกิ่งเอาคือโอ่งนี่ล่ะพี่น้อง เอ้าก็ว่ากันไปสู้กันไปบ่ร้อยกิโลเฮาก็สิบ่ลดเนาะจ้ะพี่น้อง เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนหนึ่งร้อยกิโลอยู่ไม่ไกลจ้า พี่พี เอฟ ซี ก็ว่าเห็นสาวปลากินก็กินข้าวแซ่บแซ่บนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เราจะอ้วนไปด้วยกันเนาะจ้ะ สาวปลาอ้วน เอฟ ซี ก็ต้องอ้วนนำเด้จ้ะ มันจั่งบ่เสียเปรียบกันจ้ะพี่น้อง